แล้วผมก็กลับมากับดู เอ็ม วี วันนี้นะ อ่าจริงๆก็จะทำตั้งสักพักใหญ่ๆแหละแต่ก็อัดวงอัดวงอื่นไปก่อนแล้วลืม
อืม อันนี้ก็ย้อนหลังปะย้อนหลังได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วปะ
อ่าย้อนหลังประมาณนั้นอ่ะอ่ะไม่ไม่ถึงอาทิตย์อ่าตีไปสักประมาณอ่าสองสองสามวันแล้วกัน
อ๋อ
ก็กับเพลง ARTMS นะ เกริ่นก่อนเลยว่าอ่าพวกผมเคยเป็นอ่า Orbit ท่านหนึ่งมาก่อน
เป็นเอางี้เป็น Orbit รุ่น สามจุดศูนย์
เออของผมประมาณสักสองจุดห้า
เป็น Orbit รุ่น สามจุดศูนย์ แล้วก็มีเป็น main เป็น main ชู
อืมผมเป็น Heejin กับเฮจู อืมก็
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหลังจากนั้นลูน่าก็เป็นยังไงครับ
ครับซื้อบั้มกูซื้อบั้มแรกปุ๊บวงแตกปั๊บเลย
เออคือผมซื้อพีบ้ามปุ๊บคือฟิปแดดบ้ามสุดท้ายที่พีครบครบเซตด้วยนะครบแบบทุกเวอร์วงแตก
อืม
เออก็
อืม
นั่นแหละช่างมันก็รู้ๆกันอยู่ว่าประวัติวงมันเป็นยังไงเออเอามาต่อที่วงใหม่เลย
อ่า ใช่ก็ วงใหม่ตอนนี้ก็คือ ARTMS ก็คือตอนเนี้ยมี อ่า Heejin มี HaSeul KimLip Choerry แล้วก็ JinSoul มาต่อสัญญากับค่ายของไทเอสค่ายมอสอะไรสักอย่างค่ายเจเดนอ่ะเออพูดง่ายๆเออแล้วคือก่อนหน้านั้นก็จะมีเพลง Air Force One ของ unit ออ ไอปล่อยไปละ ก็คือเป็น unit อะไรอะไรบั้มหนึ่งแล้วกัน เออ ต่อมาก็จะเป็นเพลง Algorithm ของ Heejin อันนั้นคือโซโล่ของ Heejin
ดี
ส่วนอ่าของ HaSeul เนี่ยเข้ามาทีหลังสุดของ HaSeul เนี่ยจำไม่ได้ว่าเป็นเหมือนงานแสดงดนตรีที่บอกนะจำไม่ได้ละ
อืม
อ่าแล้วก็มีปล่อยเพลง Christmas Carol สามจุดศูนย์ ที่เป็นเหมือนภาคต่อของ สองจุดศูนย์ สมัยลูน่านะ
อืม
อืมอ่าตอนนี้ก็คือเป็น comeback จะเรียก comeback ก็ไม่ใช่ต้องเรียกว่าเดบิวต์เป็นวงอย่างเป็นทางการของ ARTMS
ซึ่งเป็นเพลง Pre-release
อันนะ pre-release ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่เพลง pre-release ที่หนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่อ่าทางค่ายเนี่ยให้ให้แฟนคลับโหวต
อืมอ๋อกฎกฎกฎของค่ายนี้
อ่าฮะก็ อ่าจะเหมือนสามเอสก็คือว่ามีการให้แฟนคลับมีส่วนร่วมในการโหวตเพลงในอัลบั้ม
อ่าแต่ว่าอันวงวงวงนี้เฉพาะนะเฉพาะวงนี้นะจะไม่โหวต member ถูกปะ
ใช่ใช่อันนี้คือว่าล็อกล็อกล็อก
เออ
member อยู่แล้ว
อ่ามันเป็น unit ของมันมันเป็น
ห้าคน
unit นี้อยู่แล้วเออจะไม่ได้ถูกโหวตเหมือนเหมือนไทเอสมียี่สิบกว่าคนก็คือเพลงนี้ใครได้ได้ได้ร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออจะไม่เหมือนกันอืม
อืม อะไรอย่างนั้นอืมก็เพลงที่ได้โหวตมากที่สุดคือเพลง Birth อ่าเป็นเพลงแรกของอัลบั้มนี้ประมาณนี้ข้อมูล
ก็
อืม
ในฐานะคนนอกเรียกว่าเอาอาตีผมเป็นคนคนนอกไม่ไม่นับผมเป็นออบิทเคยเปิดฟังแล้วเพลงนี้ค่อนข้างลึกลึกลึกเลยอะลึกคอควายเลยมัน มันดีในในมุมในมุมดนตรีด้านงานดนตรีมันดีมากแต่ด้วยความเป็นเพลงที่อ่าเขาเรียกว่าคนคนฟังทั่วไปอ่ะคิดว่าลึกนะลึกลึกพอสมควรเลยนะเพลงเนี้ยก็ก็เลยจะบอกว่าเขาเรียกว่าดูดูที่ตัว เอ็ม วี ละกันเพราะว่ามันมีความหมายดีด้วยเออถ้าคนไม่ชอบไม่ไม่ได้ชอบเพลงแนวเนี้ยคือมันมันเพลงแนวละครเวทีอ่ะกึ่งกึ่งอ่ะเขาเรียกงานแสดงอ่ะเพลงงานแสดงมันไม่ใช่เพลงแบบเพลงเปิดฟังทั่วไปอ่ะเออบอกไม่ถูกอ่ะแต่มันดีนะ
อืม อืม
ก็นั่นแหละที่ที่จะพูดอะไรพูดเลย
อืม ก็ดูเลย
นะนะมันจะมีสัญญาบางอย่างบอกใน เอ็ม วี ตลอดในรถไฟนี่คุณคุณไหมทุกคน
อืม
ที่เดิมอะคันเดิมอะโลเดิมอะแต่นี่เป็นคนฟังเพลงของลูน่าทุกเพลงในบั้มไซแท็กอะทุกเพลงนะย้ำว่าทุกเพลงชอบทุกเพลงยกเว้น title เกือบทั้งเกือบ title ทั้งหมดของลูน่าไม่ค่อยชอบแต่ชอบ side track หมดเลย side track ของลูน่าดีสัสเก่าๆอ่ะ
อืมอืมอืม
I've been rolling down my sleeping. I could make a better future. 잠에서 깬 내일부터 거짓 미소로 난 탄생. 선망 속에 너
ชอบดนตรีมากเลย
illusion 선명해진 건 내 안에 조작된 추억 눈 감고 촛불 앞에 맹세해 이건 선물이야 사랑해줘. 잊어줄게 잊혀질게 널 떠나줄게 거짓말이 늘어 만 가
อืมฮึ
Lie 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 Fake it all fake it all 청순한 네 얼굴 거울 속 나를 봐
อื ม
Fake it love fake it all 어떤 게 진짠지 Everything is yours. I could get your ex-boyfriend.
เนี่ยถ้าเพลงเนี้ยเอาไปโชว์แบบว่า
너를 찾는 광고
โชว์ตามรายการแบบว่าขึ้นเซิร์ฟอะทำแบบ stage เล่าเรื่องอะโอ้โหไอ้เหี้ยของจริงอะบอกเลยเพลงเนี้ย
선망 속에 너
แม่งไม่ใช่ เอ็ม วี แม่งคืองานศิลปะ
มัน เออ
선명해진 건
เรียกว่ามินิ mini film short film แบบ short film เรื่องหนึ่งดีเลย
눈 감고 촛불 앞에 맹세해 이건 축복이야 미워해줘.
อืมฮึ
ครับจบแล้ว เนี่ยที่ผมบอกว่ามันลึก ลึกจริง
อ่าคิดว่าคนฟังเพลงทั่วไปไม่น่าชอบอ่ะ
เรียกว่าไม่ชอบไม่ได้มันเออเรียกไม่ชอบก็ได้แหละเพราะว่าความชอบมันมันคือบางอย่างเออ
มันว่ากันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่มันก็อาจจะไม่ชอบแหละเพราะผมก็ไม่ได้ชอบแต่มันดีอ่ะบอกว่ามันดีก็มันดีจริงแต่ว่าไม่ได้ชอบ อืม อ่ะพี่ผมว่าต้องตีความหน่อยแล้ว
อืม
<laughs> คือมันยังไงผมไม่เก็ตเท่าไหร่
คิดว่าตอนท้ายเมื่อกี้ก็คือกลายเป็นว่า ตัวอะไร อ่ะอันเนี้ยไม่รู้ว่า ยังไงแต่คิดว่าความคุ้นชินที่เคยรู้จักคำของอาร์เทมิสอะก็คือเทพีที่ใช้ธนูเป็นอาวุธ
อืม
อ่ะส่วนกวางเนี่ย ไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรเพราะเราแบบไม่ได้แบบว่าลึกในด้านศิลปะ
ต้องบอกว่าเคยอ่านแต่ลืมหมดแล้ว
ไม่เป็นไร อ่ะเอาเป็นเอาเอาเอาแบบเพียวๆสดๆเลยเพราะว่าเนี่ยเอาเท่าที่แบบมีมีความรู้เลย
อย่างนั้นเนี่ยไอ้ห้าคนเนี่ยมันคือแบบว่าโดนสังเวย
อืม
เหรอแล้วก็เหมือนแบบ กำเนิดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เพราะเนี่ยอย่างซีนเนี่ยมันจะไปต่อเนื่องกับตอนท้ายที่เจอรี่ ลุกขึ้นมาจากไอ้ตัวต้นไม้
อ่าแล้วหน้าต่างตรงเนี้ยเนี่ยอ่าอ่า ไม่อ่าเนี่ย อ่าแล้วแล้วซีนเนี้ยซีนเนี้ยซีนเนี้ยทำไมอยู่ดีโอเทพีโดนฆ่าตายอ่ะ
อ่ะ อ่ะ โอเคงั้นคิดว่าถ้าแบ่งเป็นห้าส่วนเนี่ยกูพอเริ่ม get แล้วว่า ห้าคนเนี่ย คือแต่ละส่วนของเทพีตนนี้
อ๋อเป็น เป็นเขาเรียกครับเป็นหนึ่งในร่างกายของเทพี
ใช่
ก็จะมีความสามารถที่ต่างกันไปถูกปะ
ไอเรื่องความสามารถไม่รู้แต่คิดว่าอ่ะถ้าสมมติ เนี่ยสัญญาที่มาโชว์แบบว่าการแบ่งร่างกายเป็นห้าส่วนเท่ากับว่า คิดว่าเนี่ยอย่างงานซีนเนี่ยก็คือแบบว่าการที่ เจ๊แสงเนี่ย มาดูดเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม
จากที่แยกกันห้าส่วนอะมารวมเป็นคนหนึ่งเดียว
อืม อืม
อะไรอย่างนั้น
อือฮึ
เนี่ย ก็คือ ที่แบบว่าสัญญาห้าส่วนอย่างเงี้ย ก็คงประมาณนั้นว่าแบบเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนแล้วก็กลับมารวมกัน ใหม่ เพราะว่าจะเห็นว่าแบบจะเป็นแบบเนี่ย ทุกอย่างเป็นห้าหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าโอเค แต่ละอย่างจะมี
ใช่ มั่ว
เอาเอาเป็นว่า อันนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลนะ ตีความแบบว่า
กู
เขาเรียกว่า แบบว่า
ผมมั่ว
ไม่ใช่ ตีความมั่วเลยคือ ดูแล้วพูด ดูแล้วพูด คือไม่รู้เหี้ยอะไรเลย แต่ถ้ามีข้อมูลแปะได้เลยครับ
อืมผมมั่ว
แปะได้เลย คือ อันนี้คือแบบ
ใช่เคย
คนนอกอ่ะ
คงมีคนทำ คงมีทำข้อ คนทำข้อมูลแล้วแต่ผมไม่อ่านครับพี่เกียรติ
เออ คือ คือเข้าใจว่าคนนอกอ่ะ เอาให้ตายยังไงมาดู เอ็ม วี นะก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ
อืม
นี่เนี่ยดูแบบ เนี่ยดูสดๆ แล้วก็ตีความสดๆเลย เนี่ย
อืม อย่างเงี้ย
อ่า เด็ก เด็กนี่คืออะไร ก็หลังจากที่ถูก อ่า แยกกันไปแล้วก็ถูกมารวมกันใหม่
ก็ถูกแยกมาเป็นถูกมาเกิดใหม่เป็นเด็กห้าคนก็คือห้าคนเมื่อกี้
มาเกิดใหม่ อ่า
อ่า กำเนิดขึ้นมาใหม่
อ่า มาเล่นก็คือสื่อถึงความเติบโต
อืม
อ่า นี่ มั่วสุด <chuckles>
อ่ะเป็นไง ไปสุดเลยกูแล้วกูอะ
ไปสุดอยู่แล้ว
เรียนวิเรียนวิจารณ์ภาพยนตร์มาเพื่อการนี้
เรา เออ อ่า แล้วอันนี้ก็พี่แสงครับ
นี่ไง
พี่แสง
เออ เจ๊แสงก็คือแบบเนี่ยมาดูด Heejin เข้าเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่กูชอบเอฟเฟกต์ตรงนี้มากเลยอะโคตรเลียวเลย
อืม แสบตาดี
แบบ Fortuner อะ
ซีนอนนะอันนี้ ปึ๊บ
ครับ นี่ โดดปุ๊บ
ปั๊บ ปิ๊บ อืม
นี่ไง ก็คือเนี่ยห้าคนเนี่ยรวมกันเป็นเจ๊แสงข้างหลังอะเป็นไง
อ่า
มั่วสุดอยู่แล้วกูอะ
ครับผม ประมาณนี้
ครับ อย่าหาสาระครับผม
ข้อมูลด่วนเลย
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
คือ เขาเรียกว่าข้อมูลที่แบบว่าถูกสรุปมาแล้วเลย ด่วนๆเลย ตอนนี้คืองงงงชิบหายแล้วครับ
อืม
งงมาก
ครับ
คือไปอ่านแน่นอน คืองง ดูจบก็ยังงง
ที่พูดที่พูด ที่พูดเมื่อกี้คือไม่ใช่ข้อมูลนะ ขยะล้วนๆเลย
เอาเรียกว่าคนนอก ไม่ได้เรียกคน คนทั่วไปดู เอ็ม วี เลย เออคิดซะ
อืม
คิดซะอย่างนั้นเลย คือไม่มี อันนี้เมื่อกี้คือตัดไปเลยนะ ไม่มีข้อมูลนะ อย่า อย่ามาเชื่อนะ <chuckles> ไม่มีนะ
นั่นแหละ
ครับตามนั้นเลย
ก็ตามนั้น ส่วนมาคุยถึงเรื่องงานเพลงดีกว่า อ่า เรื่องเพลงเนี่ย ส่วนตัวเคยบอกไปแล้วแหละว่า เป็นคนไม่ได้ฟังเพลงแบบมีสไตล์ตายตัว ซึ่งอย่างนี้ผมก็ฟังได้ แต่ถามว่าชอบไหม ไม่ แต่ถามว่าเปิดฟังบ่อยไหม ใช่
อืม
แต่สไตล์กอธิกหรืออะไรเงี้ย ชอบ ชอบมากเลย เปิดแม่งทุกสไตล์ เปิดฟังอินเดียยังฟังเลย ประมาณนี้ ก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่อะไรกับเพลงสไตล์นี้ แค่ว่ามันกลายเป็นจากที่เป็น instrumental ทั่วไป ก็จะกลายเป็นมีเนื้อร้อง มันก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึงสำหรับเป็นกลายเป็นเพลง เพลงขายในวงการอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้
อืมอืม
ก็ตามมัน
ผมว่าไม่รู้จะพูดอะไรครับ ผมงง <chuckles> ผมงงมากตอนนี้ งงสุดๆ ก็ฝากด้วย ฝาก ฝาก คือฝากขอ ใคร ใคร อ่า ออบิท ท่านไหนที่มีข้อมูลแปะให้หน่อยฮะ รบกวนเลย รบกวนด่วนๆเลย
เฮ้ย ออบิทอะไรเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอูริกันแล้ว ก็อันนี้ไม่แค่ pre-release แรกอ่ะ ก็อย่ารอวันที่สิบเอ็ดเดือนนี้แหละ
อืม
เมษา
อืม
pre-release สอง แล้วก็สิ้นเดือนเมษามั้ง pre-release สาม อ่าส่วนเพลง title เนี่ยเห็นข่าวผ่านๆตาอยู่ว่า ได้คนแต่งเดียวกับเพลง Generation กับ Rising ของ สาม เอส
อืม
คิดว่าน่าจะมีลาในเพลง
ลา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 เหรอ
เออท่อนลาเนี่ยมาแน่ๆคิดว่า
อ่า อ่าไม่แน่แต่ไม่น่าใช่
แต่ก็ไม่แน่อาจจะอาจจะเป็นลายเซ็น สาม เอส โดยตรงที่แบบมีลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรของ ARTMS ก็แค่รอรอเพลงที่เหลือ ก็อ่าฝากด้วยแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้า ไปตบแยก